ชัด
ผมเอง พวกคุณไม่ต้องมายุ่งกับผม
ฉันจะลง
ผมง่วงนอน
อย่าทำตัวแบบนี้สิ
เพื่อน FC ดู FC ดูนางแมวเขานอนหลับเขานอน นี่นะ เพื่อน FC ดูนางเหมียวมันนอน ข้างเตาแก๊ส อันนี้คือตอน6 โมงกว่าแล้วเพื่อน FC มืดแล้ว มาเข้ามานอนตรงนี้มา มานอนตรงนี้มาเข้ามา นอนไหนเร็ว นอนลง
เป็นอะไรไป
นอนลงค่ะไอ้ลูกนอนเออนั่นแหละลูก
สถานะเป็นฉันในร้านเนี่ย มันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย
นอนตรงนี้นะจ๊ะไม่ต้องไปดื้อซนนะลูก
ที่ ต้องจ่ายเงินเอง
อยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ต้องจ่ายเงิน เขาถามว่ากินแล้วมีเงินจ่ายเปล่าหรือไงเนี่ยฮะ
นอนหลับเลยลูกนอนหลับเลย
แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ครับเป็นสีตอนคืน นี่คือการอากาศตอน ทุ่มหนึ่งนะเพื่อน FC
สบายดีไหมซันนี่เฉยๆด้วยอ๋อซันนี่
นี่คือตอนทุ่มหนึ่ง
ขอแนะนำนี่คือเสียงฉัน พี่เฉิง
นี่คือตอนทุ่มหนึ่งครับเพื่อน FC ไม่มีอะไรให้เพื่อน FC ดูไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยวันนี้ อยู่ในบ้าน ไฟในตึก ตอนทุ่มอากาศดีดีเพื่อนซียังไม่มืดเลย แมว เพื่อน FC อันนี้คือลาบหมูนะคะแต่วันนี้ไม่ได้ถ่ายลงเพื่อน FC ดูนะคะ เนี่ยน่าอร่อยมากเลยนะคะเพื่อน FC
ทวิตเตอร์คนก็พยายามบอกว่ามีตรงไหน่บ้างที่สามารถทำให้คลิปมันดูชัดขึ้นกว่านี้ได้ไหมบางคนก็บอกดูไม่ออกมองไม่เห็นเห็นเป็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมืดด้วยแล้วก็คน
ลาบหมูใส ลาบหมูใส่วุ้นเส้น นี่ค่ะ มีผัก นี่ค่ะ
แต่ด้วยความของมันเป็นคนอ่ะคนเราอ่ะเห็นคนตกน้ำอยู่อ่ะ
มาเด้อพี่น้องกินลาบหมูกันเด้อบัดนี้
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยเนาะ
มันก็ต้องพายเร็วกว่านี้แล้วแหละ
ก็ต้อง
อันนี้คิว
แล้วก็จะให้เพื่อนๆดู แมวแสนรู้นะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
มันไม่น่ามีมนุษย์คนไหนใจร้ายขนาดที่จะพาหนีคนที่กำลังจะจมน้ำอ่ะ
เพื่อน FC ทีวีเสียงดังมากเลยเพื่อน FC ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
มันก็พายไปแบบ
เพื่อน FC ดูแมวนะคะเนี่ย นี่ น้องส้ม
ใช่ค่ะ
สวัสดีเพื่อน FC หน่อยสิคะลูก โอ้ยเฝ้าเช้าเฝ้าเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย อันแมวของคนอื่นมาอยู่บ้านเรา อยู่ปีกว่าแล้วไม่ไปอยู่บ้านตัวเองเลย <laughs> แม่ซักผ้าเช็ดเท้าใหม่น้องส้มก็นอน สบายเลยเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆ FC ทุกท่านเผื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายให้เพื่อน FC ชมค่ะ ก็มีคลิปสั้นๆนิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อน FC ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยๆนะคะ
แม่บอกว่ารอฟังตำรวจแถลงปิดคดีจะช็อกแม่บอก
น้องส้ม เจ๊เอ๋ลูกเจ๊เอ๋กัน
ใครคนก็รออยู่นะคะใครจะช็อกก่อน
นี่ ดูหูเขาเพื่อน FC กลางหูใหญ่เลย